สวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ วันนี้อัปเดตวันจันทร์ที่ 24 ก.ค.นะครับ เวลาประมาณ6โมงกว่าๆนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะ ก็เข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ FC ฝนตกแล้วนะครับ ก็ชุ่มฉ่ำกันมาเลยนะครับ2วันติดๆนะครับเนาะ ก็หลายๆที่ก็ฝนตกกันทั่วหน้านะครับเนาะ ท่านใดก็จะ สนใจเครื่องโครงไว้ดึงน้ำนะครับ ไว้ทำไร่ทำนานะครับไงก็นึกถึงร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามไว้ด้วยนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะก็สั่งปิดกลางอากาศเลยนะครับ ขอขอบคุณ FC จากจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะปิดโครงสยามคูโบต้า NC 131นะครับพี่ชัยก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC จากจังหวัดอุบลนะครับเนาะปิด RT 120นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยกำลังใจช่องรถไถคนจนมานะครับ พี่ชัยก็ซื้อจริงส่งจริงนะครับเนาะก็ขอขอบคุณนะครับ มาเปิดหัวกันด้วย L2402 นะครับ รถสวยๆนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ FC นะครับมาพร้อมกับโรตารี่นะครับ9แถวนะครับ รถสวยๆนะครับสนอกสนใจรถปั่นนะครับ เอาไว้ปั่นไร่ปั่นนานะครับ เข้าลองสวนนะครับยางสวยๆนะครับรถสวยๆนะครับ3สูบนะครับ ตัวนี้ L24 เพลาเดียวนะครับ มาพร้อมกับโรตารี่นะครับ รถสวยๆเลยนะครับคันนี้พี่ชายเปิดอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ รีบๆเลยนะครับ FC นะครับรถสวยๆนะครับรถพร้อมใช้นะครับ L2402 นะครับอยู่ที่ 65,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น L3608 นะครับ ตัวนี้ปี 56 นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ผานด้านหน้ากับผานไถนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถสวยๆนะครับ ขับดีนะครับ ไม่หอนไม่ไอนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 270,000 บาทนะครับ 36 ปี 56 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 36 นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านหน้า กับโรตารี่นะครับ รถตัวนี้ปี 56 นะครับ รถสวยๆนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ 36 แรง รถสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 47 นะครับ L4708 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโรตารี่ กับผานด้านหน้านะครับ ตัวนี้ปี 56 นะครับ ตัวนี้พี่ชัยจัดอยู่ที่ 380,000 บาทนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ FC รีบๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น 47 SP นะครับ มาพร้อมกับผานด้านหน้ากับผานไถนะครับ ตัวนี้ปี 57 นะครับ SP ตัวนี้ 4708 ปี 57 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ รีบๆเลยนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ไงก็พี่ชัยก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถปั่นนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ กิ้งกลางโทรสอบถามได้เลยนะครับ 0947039341 นะครับ รถสวยๆนะครับ พี่ชัยนำเสนอนะครับ สนอกสนใจมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นในด้านเครื่องด้านโครงนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มีเครื่องมีโครงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มาเปิดหัวกันด้วย RT 140 นะครับ FC นะครับ RT 140 นะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้รุ่นซุปเปอร์วาลนะครับ RT 140 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 36,000 บาทนะครับ RT 140 นะครับ รถสวยๆเลยนะครับ 36,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามคูบต้า พัดบวกนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ สยามคูบต้าพัดบวกนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น NC 131 เกียร์กลางนะครับ เป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับ มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ FC พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่เลยนะครับ 26,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น FC พี่ชัยกับ FC พี่สันกับ FC พี่เอนะครับ ตัวนี้พี่ชัยลดให้เลยนะครับ พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับ มาดูชมได้เลยนะครับ สยามคูปต้าเข้าหลายตัวนะครับ FC นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาเลือกมาดูชมกันนะครับ จะอยากได้เครื่องตัวไหนโครงตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับ ตัวนี้จะเป็น DI 120 นะครับ FC นะครับ ยันมา 120 นะครับ 12 แรงนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 28,000 บาทนะครับ DI 120 นะครับ โครงสยามคูปต้าพัดบวกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ เครื่องโครงมีให้ FC เลือกชมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคูปต้า ET 110 ET 95 ET 80 นะครับ RT 90 RT 100 RT 110 นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถอีแตนชัยภูมินะครับ รถสวยๆเลยนะครับ เพลาลอย slow นะครับ 5 speed นะครับ พร้อมเครื่อง LM 105นะครับ ขับได้เลยนะครับ ระบบไดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปเลยนะครับ 95,000 บาทนะครับ รถอีแตนสวยๆนะครับ พี่ชายก็ขอขอบคุณ FC นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ สั่งปิดอีแตนไปเลยนะครับ คันหน้าตัดหัว BDK อีแตนที่มีทะเบียนนะครับ ที่พี่ชัยกับพี่สันรีวิวนะครับ ก็ FC มาถึงก็ถูกใจเลยนะครับ ก็ พี่ชัยส่งให้หน่อยนะครับ พี่ชัยก็จัดส่งให้เลยนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ สนอกสนใจเครื่องโครงตัวไหนนะครับ FC มาเลือกดูชมกันนะครับ RT 100 RT 110 ET 110 ET 95 ET 80 นะครับ เครื่องโครงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะให้พี่ชัยเดินบอกทุกตัวทุกตัวก็คงมืดนะครับเนาะบอกกันไม่ทันนะครับ โครงมีประมาณ200กว่าโครงแน่นอนนะครับ โครงราคา 5,000 6,000 ก็มีนะครับ ยังไงก็มาดูชมกันนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับกิ้งกลางมาได้เลยนะครับ RT 110พัดนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตัวละ 26,000 บาทนะครับ โครงจักรเพชร LP 102 นะครับ ตัวละ 13,000 บาทนะครับ โครงนก NT 11นะครับ ตัวละ 13,000 บาทนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามได้เลยนะครับ กระทิงแดง KS72 นะครับโครงเดิมๆสวยๆนะครับ ตัวละ 16,000 บาทนะครับ RT 100 RT 110นะครับ ยันมา115 YM กองทองนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่พี่ชัยไม่ได้เข้าไปมันเข้าไม่ได้นะครับ FC มันเข้ายากนะครับ เครื่องมันจะวางติดติดกันเลยนะครับโครงกระทิงแดงซุปเปอร์ KS 72นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมนะครับ ตัวละ 13,000 บาทนะครับ เครื่องโครงมีให้ FC เลือกชมอีกเยอะนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ เบอร์โทร 0947039341 นะครับอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ โครงมีประมาณ 200 กว่าตัวนะครับ FC นะครับ โครงราคา 5,000 6,000 นะครับ ยังมีให้ FC เลือกชมอีกเยอะนะครับ ปะมาดูแถวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น RT 140 นะครับ รุ่น Super Wow ไดสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับ FC สภาพสวยๆเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้ RT 140 Super Wow ไดสตาร์ทนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยได้ถอดได้รื้อนะครับ ในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 27,000 เอ้ย 37,000 บาทนะครับ ไดสตาร์ทนะครับ FC สนอกสนใจมาดูชมได้เลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ FC เดี๋ยวพี่ชัยจะให้ดูนะครับ
โอ้โหยิ่งหายเดี๋ยวน้อยๆนะเนี่ยนะ เดี๋ยววันนี้จะถึงเอง
เห็นไหมครับ FC เครื่องเดิมๆเลยเห็นไหมครับ สภาพสวยๆนะครับ 37,000 บาทนะครับ RT 140ไดสตาร์ทนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ FC ถลอกนะครับ ตอนแรกมันก็ไม่ถลอกหรอก <laughs> สีกันไปสีกันมาถลอกนะครับ FC ไม่ได้เครื่องคว่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสยามแท็กเตอร์นะครับ หางปีกนะครับ ตัวละ 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับ โค้งอัพใหม่พาใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ ET 110นะครับ ตัวละ 16,500 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ คูโบต้า ET 110นะครับ ไหนนิ่มๆนะครับ ตัวละ 16,500 นะครับ สนอกสนใจนะครับกิ้งกลางมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947039341 นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พี่ชัยก็จะสรรหาสิ่งดีๆ ราคาถูกๆ มาให้ FC ได้เลือกได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ พี่ชัยยินดีรับส่งทั่วประเทศไทยนี่แหละครับเนาะ แต่ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ FC นะครับ เพราะพี่ชัยก็จ้างรถเข้าไปเหมือนกัน <laughs> ร้านพี่ชัยก็ซื้อจริงส่งจริงนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ